สวัสดีครับ อยู่กับผมและทีมงานtdedstarsoccer นะครับสำหรับ part นี้เราก็จะมาวิเคราะห์บอลในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสประจำวันที่ 14 เดือนตุลาคมปี 2565 ก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่สตาร์บุกเจอกับลีลนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตี 2ตรง อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านสถิติการพบกัน 5 นัดล่าสุดกันก่อนนะครับสำหรับ 5 นัดที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางด้านลีลนะครับที่ชนะไป 4 นัดแล้วก็เสมอกันอยู่ที่ 1 นัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านสตาร์บุกนะครับผลงาน5นัดที่ผ่านมาก็ชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ทำให้ทีมตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ 14 ภายใต้การทัพของกุนซือยูเลียนสเตฟานนะครับก็เพิ่งพาทีมบุกไปเอาชนะอองเซ่ไปด้วยสกอร์ 3-2 ในรายการลีกล่าสุดสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมนะครับก็จะไม่สามารถใช้งานคาร์โลนฟิล่าตำแหน่งกองกลางกับโรนาเอลปีแอร์กาเบียนฟูลแบ็กนะครับแล้วก็อาเดียงโทมัสสันตำแหน่งกองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บยังคงต้องรักษาตัวอยู่กันทั้งหมด ทางด้านสตาร์บุกนะครับแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 โดยจะวางมัชเชลนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับก็ให้อเล็กซานเดอร์ชิคูกับอิสมาเอลดูคูเล่แล้วก็ลูคัสเปเลงและโกแลงดักบาลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านชองอูเดตอาฮูดู กับชองลิตเนอร์เบลเลกัส และฮาบิบิยาร่าคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลาง และในขณะที่แนวรุกก็ใช้อาเดียงโทมัสสันคอยปั่นเกมสนับสนุนลูโดวิสอายอเก้กับฮาบิดิอาโลสองคู่หน้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านลีลนะครับผลงาน5นัดที่ผ่านมาก็ชนะไป 3 เสมอ 0 แพ้ 2 ทำให้ทีมตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ 7 ภายใต้การนำทัพของกุนซือเปาโรฟอนเซกานะครับก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านเอาชนะลองไปด้วยสกอร์ 1-0 ในรายการลีกล่าสุด สำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมนะครับก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดทดแบนเข้ามาแต่อย่างใด ทางด้านลีลนะครับแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางเลโอยาดิมนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสา และในขณะที่แนวรับจะให้บาโฟเดดิยาคิเต้กับโซเซ่ฟอนเต้แล้วก็ดิอาโกชาโลและอิสมาลีลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านอังเคลโกเมสกับเบนจาแมงอองเดลยืนเป็นกลางรับ แล้วก็จะให้โจนาธานบัมบ้ากับโจนาธานดาวิดกับยูชุบยาซิซี่ยืนเป็นกลางรุกคอยปั่นเกมสนับสนุนโมฮัมเหม็ดบาโยกองหน้าตบเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้นะครับทางด้านลีลเหนือกว่าในด้านศักยภาพทีมนะครับหรือแม้กระทั่งสถิติการเจอกันในช่วงหลังนะครับก็ทำได้ดีกว่า เพียงแต่ว่านะครับผลงานในช่วงนี้เกมเยือนทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับและล่าสุดก็แพ้เกมเยือนนะครับมาแล้ว 2 นัดติด ประกอบกับทางเจ้าบ้านสตูการ์ดนะครับก็ได้ความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับหลังปลดล็อกเก็บชัยชนะในลีกได้นะครับจนทำให้ตอนนี้อันดับนะครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 15 ได้แล้วมองว่าการเล่นในบ้านนะครับน่าจะช่วยพวกเขานะครับได้มีลุ้นในการเก็บแต้มได้แบบต่อเนื่อง อย่างน้อยนะครับน่าจะมี 1 แต้มติดมือออกไป เพราะฉะนั้นจากเรทราคาที่เปิดมานะครับจึงน่าวางรองทางฝั่งเจ้าบ้านเอาไว้ก่อนสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านลีลนะครับต่อปปฟันธงเสมอกัน1-1 ความมั่นใจอยู่ที่ 100% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่สตูการ์ดเจอกับลีลล์นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตี 2ตรง ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย หรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานtdedstarsoccer ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานtdedstarsoccer ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม